ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดต มาแจ้งเตือนแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ กลัวแม่แม่จะลืมนะคะ วันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายนะคะ ที่งานลอยกระทงค่ะ วัด สามงามนะคะ แขวง คูฝั่งเหนือ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ น้องขึ้นโชว์นะคะ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะ ก็อย่าลืม อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องลีโอกันเยอะๆนะคะ วันนี้ห้าทุ่มค่ะ ที่วัดสามงามนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลีโอด้วยนะคะ ที่มาลัยของน้องลีโอตอนนี้นะคะ ติด สิบสอง ในมาแรงแล้วค่ะ และก็ยอดวิวนะคะ สองแสนกว่าแล้วนะคะ สามวันเอง แม่พลังรักจากแม่ๆนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ น้องลีโอ ขอให้ติดหนึ่งในมาแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูล จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยค่ะ